อีทิพย์
บังอาจขึ้นนั่งตั่งทองของพ่อกูลงมาบัดเดี๋ยวนี้
พ่อมึงหมดวาสนาแล้ว กูจักสำเร็จโทษเมื่อใดก็ได้
คิดเป็นขบฏหรือ พ่อข้าอยู่ที่ใด ฮะไอ้บุรพคามพ่อข้าอยู่ที่ใด ไอ้คนชั่ว
ทหาร จับอีทิพย์ไว้ ไล่มันไปให้พ้นจากหอคำ แล้วถอดยศมัน ให้เป็นอีท่าไทยไพร่ราบ เสลียงและพุ่มประดับยศ ริบมันเสียให้สิ้น จับไว้
จับตัวปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไป ไป
หากพวกเจ้า ไล่อีทิพย์ไปจากหอคำมิได้ ข้าจักตัดหัวพวกเจ้าแทน จับไว้
เจ้าไม่มีวันมีอำนาจตลอดไปดอก เวรกรรมที่ทำกับพ่อข้าวันนี้จะคืนสนองเจ้าวันหนึ่ง
อีทิพย์ หามึงปากดีกับกู หาไม่ กูจักจำสุ เยี่ยงไอปิตุลาข้อของมึง
เวรกรรมจะต้องตามสนองมึง มึงปล้นบัลลังก์ตั่งทองพ่อกูไป บัลลังก์ตั่งทองมึงก็ต้องถูกปล้นด้วยเช่นกัน
ทหาร เอามันไปพ้นหน้ากูบัดเดี๋ยวนี้ เอาไป
ไปกู ไปกูเดี๋ยวนี้
ไปเลยเทพ ไปให้พ้นหน้ากู
ไปกูเดี๋ยวนี้
ข้าเจ้านางตองนวลธิดาเจ้าฟ้าเมืองมี่ ขอไหว้สาเจ้าหลวงองค์ใหม่แห่งเมืองทิพย์ ข้าขอให้สัตย์สาบานว่า จักจงรักภักดีต่อเจ้าหลวง ตราบวันสุดท้ายของชีวิตเจ้าค่ะ
ฮ่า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 